โย่สวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ7บาทนะครับบอสนกครับบอสนกชั้น1 2 3ไรเดอร์ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น1นะจ๊ะ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า มา ผมขอเร่งครับขอเร่งดัดก่อน เร่งดัด เร่งเอกลักษณ์ดัดนะครับ เพื่อให้มันอย่างนี้แล้วก็เร่งเกียร์ติดของ มาเกรต บอสนกชั้น1ครับผมชั้น1เฟส1ไม่มีอะไรนะเฟส1ก็คือเนี่ยเก็บการ์ดมาเลย เลี้ยงมาเฟสทองก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็เฟส3ก็บอสมีลบ buff นะ ก็ถ้าไม่อยากให้บอสมาลบ buff ก็รีบคิวนะครับรีบคิวภายใน turn แรกๆ หรือไม่ก็ให้มาตัว โยยุนะตั้งไว้จะได้ลบตัวนั้นแทนมาเฟส4ก็นี่นะครับผม วิธีการตีบอสนกนะครับก็เราก็ต้องดู skill ของเขานะครับจำให้ได้ถ้าจำไม่ได้ก็ <laughs> ไม่เป็นไรนะเอาแบบคร่าวๆอย่างผมก็ได้ก็คือจำแค่ ที่สำคัญนะครับเนี่ยมันจะมี passive ด้วยถ้าจำไม่ได้ก็กดดูไว้เลยนะ โอเค ก็ครับชั้น4มันจะมี buff ยังไง ชั้น4นี่คือยากที่สุดแล้วนะสำหรับ เฟส1ไม่ใช่สิเฟส4ชั้น1นะครับยากสุดแล้วเนี่ยครับถ้าไม่มี skill กระหน่ำที่จะต้องโจมตี ตาม อัตราทนทานจะตีไม่เข้ายกเว้นนะยกเว้นว่าเราจะมี damage ที่ มหาศาล ใช้ก็เลยใช้ ดัตมืดนะครับผมเพราะว่าดัตมืดเนี่ยคือสุดยอด damage แล้ว ผมใช้การ์ดทิ้งนะใช้การ์ดทิ้งดีกว่าเพราะว่าตีไม่เข้าอยู่แล้วผมเอาแค่มาร์กาเร็ตตีให้เข้า ก็คือสรุปนะ บอสนกชั้น1อันนี้ชั้น1นะชั้น1เฟส4เราจะต้องมี skill ที่รุนแรงมากพอหรือไม่ก็ skill กระหน่ำตีตามทนทานถึงจะตีบอสเข้านะ แล้วก็อีกข้อหนึ่ง turn ไหนที่เราตีบอสไม่เข้าเนี่ย เราจะขิดนะครับเพราะว่าบอสมันจะมี debuff ก็คือ debuff กัดก่อนนะกัดก่อนแบบว่า 80% เลย คือถ้าไม่ตายก็ลิ้มไม่ตัวจ้าเลือดแบบดำๆเลยอะ คือต้องตีเข้าเราต้องเก็บการ์ดมาหรือไม่ก็เลี้ยงหรือไม่ก็ต้องทำของให้มันแบบ ตีเข้าอ่ะแต่พอดีไง สายฟรีก็ทำได้นะอย่างผมเป็นก็สายฟรีก็คือพอดีว่าเรา มีดัตมืดไงครับผมเพิ่งล้างตู้มาเลยเนี่ย แต่ผมยังไม่ใช้ skill ดัตมืดตอนนี้นะ <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยมันจะไม่มีใช้แล้ว ถ้า turn หน้าเราซวยเนี่ย
やはりこの器は縄文だ。
เราต้องวางแผนนิดนึงว่า turn หน้าถ้าเราซวยจั่วการ์ดไม่ดีขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราตีบอสไม่เข้าเนี่ยเราจะขิดทันที เพราะเราจะดูเอกลักษณ์ของบอสครับ แค่นี้แหละเนี่ยแล้วก็แค่เก็บการ์ดมาให้ตีบอสเข้าทุก turn แค่นี้ก็ easy เห็นไหมบอสตีเราไม่เข้าเลยไหม เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอะเลี้ยงเอกลักษณ์ของดัตมืดมาไง คือทุก turn ถ้าคุณสังเกตนะผมจะตี skill เดี่ยว2ครั้งตลอดเสมอเพื่อเลี้ยง debuff เลี้ยง buff เทาเนี่ย buff เทาของดัตมืดเพื่อให้ โดนเบาลงนะ 80% 8 5 40 40% ผู้ผิดครับผม จบจ้านี่ครับ 1 2 turn ต่อไปเหรอ turn ต่อไปผมจะทำ damage บอสได้อย่างไร อันนี้ผมไม่กลัวแล้วเพราะว่าผมมีมาร์กาเร็ตนะครับผม มีมาร์กาเร็ตเดี๋ยวผมขอเล่นเอกลักษณ์ของรักมืดด้วยโดยการ debuff เลย ให้มันได้ buff ไอ บวก stat ครับผม คือ buff ของดัตมืดเนี่ยมันจะมี2อย่าง ตีเดียว1ครั้งทุก1ครั้งเนี่ยจะ buff ให้ตัวเองบวก stat 6%นะครับ บวก all stat เลยทั้ง โจมตี defense ป้องกันโจมตี defense และก็เลือดนะHP ส่วนอีกอันหนึ่งคือบวกให้กับทีมถ้าใน turn นั้นๆเนี่ย skill เดียว2ครั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะได้ buff ทั้งทีมเลยเบาลงอันนี้สำคัญนะ มันทำให้เราเล่นแบบ easy ครับผมก็ใช้สูตรนี้แหละเล่นแบบ easy ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปจำไปดูไอ้ passive บอสที่มันสุ่มมันจะยากจะง่ายผมก็ไม่สนนะครับถ้า damage ถ้า passive เรา เอกลักษณ์เราเยอะเนี่ยค่า stat เราเยอะเนี่ยผมให้ดู ค่า stat เราบวกก็เยอะเนี่ยมันก็ easy หมดนะครับผมแค่จำแค่ว่าบอสมันมีข้อห้ามอะไรที่ทำให้เราตายได้ แค่นี้ผมว่าก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ แค่นี้ก็ชนะแล้วครับผมแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เพราะว่า buff ไอ้บอสหมดไปแล้วเป็น buff โจมตีแทนมันก็จะถึกน้อยลง พอบอสมัน เปลี่ยน buff ได้ไงผม ก็จบไปนะกับบอสนกชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งเกรดสี่เกรดสี่สำคัญสุดละ บอสไม่ตายนะครับไม่เป็นไรอีก turn หนึ่ง นะครับ buff เทาของ debuff เทาของบอสเนี่ยมันจะทำให้เราฟื้นฟูไม่ได้ ชั้น2เลือดผมก็จะไม่เต็มนะเพราะว่าผมประมาทไปหน่อย แต่ก็ยังผ่านได้ผมเล่นให้ดูเลยว่าชั้น2ต่อกันเลย โอเค มันฮิวไม่ได้ไง ที่สำคัญ ดีไป ตีให้จบเธอ จะได้เปลี่ยนชั้นนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งนะบอสนะมันชอบมี skill ที่ทำให้เราตี มันเข้าแค่ประมาณ150,000คือจะตีมันมีเอกลักษณ์ที่เหมือนกับเมอร์ลินเขียวนะครับเมอร์ลินเขียว เราจะตีมันเข้าแค่ประมาณ150,000ทำให้เราไม่สามารถจบมันได้อย่างรวดเร็ว เราต้องตีมันประมาณ4ทีนะแบบ damage สูงสุด มันเป็นอะไรที่แบบยืดเยื้อสุดๆก็ถ้าเราคำนวณผิดก็อาจจะตายได้ง่ายๆนะ ก็หลักๆก็มีแค่นี้ครับ อันนี้ชั้น2อะของเฟส1 ก็คร่าวๆก็เหมือนเดิมครับ ชั้นหนึ่งก็คือเลี้ยงการ์ดไป เราก็แค่เลี้ยงการ์ดแล้วก็เร่งเอกลักษณ์ของ ดัตมืดนะเมื่อกี้ผมใช้ skill ผมก็จะ heal ก่อนเผื่อมันจะได้บวก stat ของน้องเมเกด้านะ
心配いらないです
แล้วผมก็จะเริ่มตี2 ครั้งโจมตีเดือด2 ครั้งเพื่อเอาเอกลักษณ์ของดัตมืดให้ทีมสักทีสึก ผมจะรีบเร่งให้เร็วที่สุดเพื่อที่ทีมเราจะได้เรียกว่า easy จะได้ไม่ต้องคิดเยอะครับเพราะว่าถ้าแบบตัวเราถึกเนี่ยถ้า stat เราหนาเนี่ยสบายแล้วครับผม สบายเลยแบบสบาย แต่ว่ามันตีแรงนะตีแรงนะต้องทำของนะสายฟรีก็ต้องทำของนะครับ ทำของให้สุดไปเลยเพราะว่ามันต้องใช้ยาวๆ ทำอาวุธศักดิ์สิทธิ์ให้ครบเลยครับผมให้ครบทุกตัวไปเลย นะสายฟรีก็ทำได้ผมขอเร่งก่อนแล้วกันผมยอมทิ้งการ์ดของดักมืด เพื่อเร่ง เร่ง buff เทานะ buff เทาเอกลักษณ์ของดักมืดนะสำคัญ แล้วก็คิดว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วก็คือการ์ด artifact ก็คือเป็นการ์ด3ใบที่มัน เด้งเลือดนะ พอมาใช้คู่กับมาโซน่าแดงแล้วก็น้องเมเกด้าเนี่ย คือคุณก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่าเลือดคุณจะไม่พอใช้ คุณไม่ต้องพึ่งดวงการ์ดด้วยซ้ำคือจะมีฮิวไม่มีฮิวเลือดมันก็เด้งครับผม อย่างที่บอกแล้วก็อย่าลืมตัว sup ของมาโซน่าแดงไอตัว ประสานนะครับก็ต้องเป็น ไอเจ้าสามหัวนะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ยังผ่านได้อยู่จ้า ผมก็ ชิวๆไป ผมขอทิ้งการ์ด ไม่ดิผมเลี้ยงการ์ดดีกว่าผมยอมดู ulti นะ ผมยังไม่รีบฆ่าบอสเพราะว่าชั้นแรกๆเนี่ย เราจะเลี้ยงการ์ดง่าย บอสมันยังไม่อะไรเท่าไหร่มันยังหย่ำช้าอยู่ ผมเลือกที่จะเลี้ยงการ์ดไว้ชั้นแรกๆดีกว่าที่จะไปเลี้ยงการ์ดชั้นหลังๆนะ นี่นะครับนะบอสตีเราแทบไม่เข้าอ่ะแบบเกาอะครับ สูตรผมใช้ได้เลยนะคือมันก็คือเราดึงศักยภาพของทีม ดึงศักยภาพของทีมให้ออกมามากที่สุด โดยเร็วที่สุดเท่านี้ มันก็จะผ่านบอสแบบง่ายๆนะเห็นไหม ง่ายๆสุดๆ1 2ผมใช้ ulti นี่เรื่อยๆแล้วกันแล้วก็ผมขอเร่ง เกรด ulti ของน้องเมกาด้าเรื่อยๆแล้วกันมันว่างไง ใช่มันว่าง สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ยังไม่มีดัตมืดหรือว่าคิงหนุ่มเนี่ย คิงหล่อเนี่ยยากนะตึงมือนะกว่าจะผ่านบอสนกทั้ง3ชั้นเนี่ย ตึงมือมากโดยเฉพาะสายฟรี ผมให้กำลังใจสายฟรีนะผมก็สายฟรีเนี่ยผมย้ำตรงนี้ว่าสายฟรีได้ของแบบง่ายๆนะครับชั้น2ละ ชั้น2นี้ก็ไม่มีอะไรนะต้อง taunt ผมอะไรจำไว้ต้อง taunt คือต้องตั้งท่าอยู่ของมัน ต้องมีตั้งท่าไว้ไม่งั้นเราจะขิดได้นะ จริงๆเราต้องเก็บการ์ดเอาไว้ <laughs> ชั้น3นะ แต่ว่าผมก็ใช้ไปเลยใช้ไปบางอย่าง1 2เพื่อเร่ง คือเนี่ย ตามสูตรเห็นไหมบอสมันจะโดนแค่150,000เป๊ะๆเห็นไหม150,000 70 ตามเรื่องของบอสเราจะตีมันแรงได้แค่นี้เต็มที่ต่อให้ skill การ์ด ulti เต็มหรือว่าการ์ดเลเวล3ก็ตีเข้าแค่นี้ครับผม นี่แหละที่น่ารำคาญของบอสทำให้เกมยืดเยื้อ ไม่งั้นเราจะได้จบมัน turn ต่อ turn เลยอย่างนี้เสียเวลานะ แต่ของที่ได้มาก็คุ้มนะถือว่าคุ้มนะ นี่ครับค่าเป้าถ้าเราไม่มี skill เยอะยุของ มาโซน่าแดงเนี่ยเราจะโดน skill นี้นะ 3,500% คือถ้าไม่ขิดก็คือเลือดดำอ่ะแล้วบอสจะดูดเลือดอีกโอ้โหคือ ต้องมี taunt นะจ๊ะไม่มี taunt ไม่ได้เด้อจำไว้แค่นี้แหละ ชั้น2 phase 2ใช่ชั้น2 phase 2โอเคผมก็จะเริ่ม เผด็จศึกแล้วเพราะว่าเริ่มจะรำคาญแล้วมันจะเริ่มนานแล้ว ตอนนี้ผมไม่ได้ตีบอสลงนานไงก็เลยกะ damage ไม่ถูก ขอเอาชัวร์ก่อนแล้วกัน ยอมทิ้งการตีไปเลยจ้า นี่ไงบอสมันจะมีเลือด2รอบนะเลือดรอบ2ชื่อรอบ2คือ ตามค่า defense มันมั้งประมาณนั้น ก็คือเผื่อใจไว้ด้วยว่าบอสมันจะไม่ตายนะ ชั้น2 phase 2เนี่ย มันจะเหลือเลือดอีกนิดนึงก็คือต้องตีซ้ำอีกทีหนึ่ง มาต่อเลย ชั้น2 phase 3แล้วจ้า phase 3อันนี้อะไรนะขอนึกก่อน เนี่ยนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ดูได้ผมได้ อันนี้เหมือนเดิมนะเอกลักษณ์สีเหมือนเมอร์ลินเขียว ครับ โอเค1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกอ้าวผม นับผิด ไม่เป็นไรเพราะว่า skill buff เทาของตัดมือตอนนี้ครบ5แล้ว1 2 3 4 5ผมก็จะเลี้ยง rebuff เลี้ยง buff ของดัดมือไว้ตลอดนะสังเกตดูอย่าให้ buff เทาดัดมือตกไป ให้มันเต็ม5ตลอดจะได้ถึกอย่างนี้ไงอดทนนะมาโซน่าแดงอดทนเลยจ้าถึกจัด อย่างนี้พลาสติกไม่ทำงานสิจ้าพลาสติกเล่นเรื่องของมาโซน่าแดงเนี่ย ถึกเกินไปไง เนี่ยนะครับนี่แบบทีแบบ easy นะ โอเคโอเค